สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาดูปฏิกิริยาของเบนซีนกันนะครับ ปฏิกิริยาของเบนซีนเนี่ยจริงๆมีเยอะนะครับมีหลายกลุ่มหลายประเภทเลยล่ะแต่ว่าม.ปลายเราเรียนแค่ปฏิกิริยาเดียวนะครับคือ halogenation ของเบนซีน นะครับ halogenation ของเบนซีนเนี่ยเกิดได้ ไม่ยากเท่าไหร่นักนะครับถ้าเราจัดการมันให้ถูก นะครับ นี่คือ halogenation ของเบนซีนนะครับถ้าเรามาพิจารณาเนี่ยตัวเบนซีนเองเนี่ยเขาสามารถ resonance ได้เนาะ คือโครงสร้างของเขาเนี่ยมีอิเล็กตรอนหนาแน่นก็จริงนะครับแต่อิเล็กตรอนที่หนาแน่นของเขาเนี่ยเคลื่อนที่ได้ครับ ย้ายตำแหน่งได้ เพราะฉะนั้นเวลาเกิด resonance แล้วนะครับ เราก็จะพบว่าพออิเล็กตรอนมันย้ายตำแหน่งเนาะศักย์ไฟฟ้าลบก็คือศักย์ไฟฟ้าของอิเล็กตรอนเนี่ย ก็จะกระจายตัวออกนะครับพลังงานศักย์ลดลงโมเลกุลเสถียรขึ้น แต่ยังไงก็ตามเนี่ยมันก็เป็นบริเวณที่พันธะคู่กระจุกตัวอยู่ในพื้นที่แคบๆนะครับความหนาแน่นประจุลบคือความหนาแน่นของอิเล็กตรอนเนี่ยค่อนข้างเยอะ ดังนั้นถ้าเราอยากจะให้มันเกิดจริงๆก็คือแค่ดึงอิเล็กตรอนก็ออกมาให้ได้แค่นั้นเอง คราวนี้การดึงอิเล็กตรอนออกมาจากวงเบนซีนเนี่ย ก็เลยต้องหาอะไรก็ได้สักตัวหนึ่งเนาะ มามาดึงออกมาแต่ว่าไอ้ตัวนี้ต้องดึงอิเล็กตรอนได้ดีมาก คราวนี้โบรมีนเนี่ยหรือฮาโลเจนเนี่ยโดยปกติแล้วมันดึงได้ด้วย อี เอ็น แต่ว่ามันดีไม่พอ นะครับเพราะวิธีการก็คือเขาจะสร้าง ฮาโลเจนที่ติดบวก นะครับคือเป็น บี อาร์ ที่ติดประจุบวกคือนอกจาก อี เอ็น สูงแล้วติดบวกด้วยนะครับก็เลยเกิดปฏิกิริยาได้ดี วิธีการกระตุ้นของเขาก็เลยใช้ เอ แอล บี อาร์ สาม นะครับซึ่งเราก็ทราบแหละว่า เอ แอล บี อาร์ สาม นะครับหน้าตาประมาณนี้เนาะ โดยปกติเนี่ยเราก็จะพบแหละว่าตัวเขาเนี่ยมันไม่ครบออกเตตอยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นโดยปกติโครงสร้าง เอ แอล บี อาร์ สาม จะไม่เคยอยู่ในรูปนี้เลยนะครับอย่างน้อยก็จะเกิด coordinate covalent เข้ามานะครับเพื่อให้ตัวเองเสถียร เพราะฉะนั้นพอ coordinate covalent เข้ามาเพื่อให้ เอ แอล ครบ octet เนี่ยนะครับก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นประจุ formal นะครับเป็นบวกเป็นลบเกิดขึ้น นะคราวนี้ถ้าสมมุติว่าเราเอา เอ แอล บี อาร์ สาม มานะครับผสมอยู่กับ บี อาร์ สอง นะครับผสมกับโบรมีน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ไอตัว เอ แอล เนี่ยขาดอิเล็กตรอนแต่โบรมีนเรามีอิเล็กตรอนอยู่เยอะมาก นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือโบรมีนจะสามารถให้อิเล็กตรอนไปกับ เอ แอล ได้ คราวนี้เวลาให้อิเล็กตรอนไปกับ เอ แอล แล้วนะครับเราก็เลยพบว่า เอ แอล เดิมทีหน้าตาอย่างนี้เนาะเราก็เลยเรียกเขาว่า Lewis acid เพราะเขารับอิเล็กตรอนได้ดีมาก แต่โบรมีนเนี่ยสร้างพันธะได้แค่พันธะเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขาดึงอิเล็กตรอนไปให้กับ บี อาร์ แล้วเนี่ย นะครับไปสร้างพันธะกับ บี อาร์ แล้วพันธะเดิมของเขาต้องขาด นะครับขาดออก อันนี้พอพันธะมันขาดออกปุ๊บก็แปลว่า Br ตัวข้างล่างเนี่ยจะติดประจุบวก นะครับอลูมิเนียมติดประจุลบละเพราะ coordinate covalent รับอิเล็กตรอนมาจาก Br ละนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เลยสามารถสร้าง Br บวกขึ้นมาได้ นะครับดังนั้น สองตัวนี้ใส่เข้ามานะครับ เพื่อสร้าง Br บวก พอเราได้ Br บวกซึ่ง En ก็สูงประจุบวกก็มีก็เลยสามารถดึงอิเล็กตรอนมาจากวงเบนซีนแล้วบังคับให้เบนซีนเกิดปฏิกิริยาได้ดังนั้นปฏิกิริยานี้จะเกิดได้ ต้องถูกเร่ง ด้วย Lewis acid นะครับก็คือ เอ แอล บี อาร์ สาม หรือไม่ก็ เอฟ อี บี อาร์ สาม นะครับ พอเร่งแล้วถึงจะเกิดปฏิกิริยา นะครับ งั้นมันบังคับให้เกิดได้แหละแต่ว่าต้องมี condition นิดหนึ่งนะครับ อันนี้โดยปกติม.ปลายก็จะไม่ค่อยได้แบบเรียนกลไกเนาะว่ามันเกิดยังไงกันบ้างนะครับแต่ว่าอันนี้เอามาให้ดูนะครับเพื่อจะได้แบบ get idea คร่าวๆว่าเออทำไมมันถึงจำเป็นที่ต้องมี เอฟ อี บี อาร์ สาม หรือ เอ แอล บี อาร์ สาม เพื่อให้เกิดปฏิกิริยาได้นะครับ โอเคมาดูโจทย์กันครับโจทย์เขาบอกว่า ให้หาสารประกอบ ที่มีสูตรเป็น ซี แปด เอช สิบ โดยที่ ซี แปด เอช สิบ เนี่ยเกิดปฏิกิริยาให้เราเห็นได้สองลักษณะ ก็คือเกิด halogenation ได้ในที่มี ยู วี และเกิด halogenation ได้โดยที่มี เอ แอล บี อาร์ สาม เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ ซี แปด เอช สิบ ตัวนี้นะครับถ้าเราพิจารณาเราหา ดี บี อี ก่อนนะครับ Double Bond Equivalent เนี่ยเท่ากับแปดลบสิบส่วนสองไนโตรเจนไม่มีเนาะดังนั้นบวกหนึ่งไปได้เลยนะครับจะเท่ากับสี่ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าวงเบนซีนหนึ่งวงเนี่ยประกอบด้วยพันธะคู่สามพันธะกับวงหนึ่งวง ซึ่ง ดี บี มันเป็นสี่พอดี แปลว่าถ้าโมเลกุลเรามีวงเบนซีนแล้วเนี่ยมันจะไม่มีอย่างอื่นอีกไม่มีวงเพิ่มอีกไม่มีพันธะคู่เพิ่มอีกนะครับคราวนี้มาดูหน้าตาของของปฏิกิริยาก่อนนะครับว่ามีวงเบนซีนไหมจะเห็นได้ว่า ปฏิกิริยาในบรรทัดที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกให้เราทราบได้ว่าสารประกอบของเราตั้งต้นเนี่ยมีแอลเคน ส่วนปฏิกิริยาในขั้นที่สองนะครับในบรรทัดที่สองเขาบอกว่าสารประกอบเรามีวงเบนซีนอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นจาก ปฏิกิริยาทั้งสองปฏิกิริยานี้เราก็เลยทราบได้ว่าโอเค โมเลกุลเราต้องมีทั้งวงเบนซีนและส่วนที่เป็นแอลเคนประกบอยู่ด้วยกันนะครับไม่มีวงอื่นเพิ่มแล้ว นะครับแล้วก็ไม่มีพันธะคู่อื่นเพิ่มแล้วเพราะ ดี บี อี หมดแล้วนะครับ คราวนี้วงเบนซีนเนี่ยใช้ C ไปแล้วหกตัว นะครับใช้ C ไปแล้วหกตัวดังนั้นเขาจะเหลือ C อีกสองตัว เพราะฉะนั้นโอกาสที่เป็นไปได้สำหรับ ซี แปด ก็ได้แก่เป็นวงเบนซีนที่มีคาร์บอนสองตัวเกาะอยู่ด้วยกันนะครับหรือไม่ก็เกาะอยู่แยกกันในตำแหน่ง ortho ในตำแหน่ง meta แล้วก็ในตำแหน่งพารา เห็นนะครับ มันก็เลยมี choice อยู่สี่ choice นะครับ คราวนี้ สำหรับกรณีที่หนึ่งนะครับ ปฏิกิริยาแรกนะครับเขาบอกว่า ได้ออกมาหนึ่งไอโซเมอร์จากการทำปฏิกิริยากับฝั่งแอลเคน แต่จะเห็นได้ว่าสารประกอบตัวแรกบนสุดเลยเนี่ย ที่แอลเคนจะทำปฏิกิริยาได้แค่ได้ได้สองตำแหน่งเลยเนาะเพราะฉะนั้น product จะได้สองแบบ นะครับ ดังนั้นข้อนี้ผิดแน่ๆแต่ว่าถ้ามาดูโมเลกุลที่สองนะครับเข้าซ้ายหรือเข้าขวาก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าโมเลกุลเรามีระนาบสมมาตรอยู่ นะครับเหมือนกัน โมเลกุลที่สามเช่นเดียวกันครับมีระนาบสมมาตรนะครับดังนั้น บี อาร์ เนี่ยจะเข้าคาร์บอนตัวบนหรือตัวล่าง methyl group กลุ่มไหนก็ได้ แล้วก็โมเลกุลสุดท้ายนะครับมีระนาบสมมาตรเช่นกัน เพราะฉะนั้น บี อาร์ จะเข้าบนหรือเข้าล่างก็ได้เหมือนกัน ผลิตภัณฑ์จะมีแค่แบบเดียว ดังนั้นถ้าดูจากปฏิกิริยาที่หนึ่งเนี่ยเราจะสามารถตัด choice ที่หนึ่งทิ้งได้ เราจะเหลือสาม choice ให้เลือกนะครับ ก็เลยต้องไปดูปฏิกิริยาที่สองด้วย นะครับสำหรับปฏิกิริยาที่สองเขาบอกว่า ทำปฏิกิริยากับ เอ แอล บี อาร์ สาม เพราะฉะนั้น ตัว บี อาร์ จะเข้า ที่วงเบนซีนนะครับสำหรับสารประกอบตัวแรกนะครับเข้าซ้ายเข้าขวาเหมือนกันนะครับ บี อาร์ จะเข้าตรงนี้ก็ได้ หรือตัวซ้ายก็ได้เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับนี่คือ product ที่หนึ่งที่เป็นไปได้ นอกจากนั้น บี อาร์ อาจจะเข้าที่นี่ก็ได้ หรือที่นี่ก็ได้ ผลิตภัณฑ์ก็เลยมีสามแบบ จากปฏิกิริยาที่หนึ่ง สองแบบ และจากปฏิกิริยาที่สอง สามแบบ นะครับส่วนสารประกอบตัวที่สองเราจะพบว่า เข้า ซ้ายก็ได้ เข้าขวาก็ได้สองตัวนี้เหมือนกัน นะครับ บี อาร์ เข้าไหนก็ได้เหมือนกัน แล้วก็อีกทีหนึ่งก็คือเข้าตำแหน่งนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าผลิตภัณฑ์จากปฏิกิริยาที่หนึ่งมีหนึ่งแบบ ผลิตภัณฑ์จากปฏิกิริยาที่สองมีสองแบบ นะครับ ส่วนโมเลกุลถัดมาโมเลกุลที่สามนะครับ บี อาร์ จะเข้าตำแหน่งตรงกลางระหว่างสองคาร์บอนก็ได้นะครับระหว่างสองเมทิลกรุ๊ปก็ได้ เข้าตำแหน่งนี้ก็ได้ หรือเข้า ortho กับเมทิลกรุ๊ปก็ได้ มันก็เลยทำให้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นไปได้มีทั้งสิ้นสามชนิด สามไอโซเมอร์ ส่วนปฏิกิริยาสุดท้ายนะครับคาร์บอนสี่ตำแหน่งนี้หน้าตาเหมือนกันหมดเลยนะครับ identical กันหมดเลยมันสมมาตรนะครับ มันก็เลยเข้าได้แค่แบบเดียว เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์เกิดขึ้นมาแค่หนึ่งแบบเท่านั้น โจทย์ต้องการหนึ่งและสองนะครับ โจทย์ต้องการหนึ่งและสอง ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็เลยเป็นโมเลกุลที่สองครับ ออโตไซลีน เพราะฉะนั้น สารประกอบที่เราต้องตอบนะครับก็คือออโตไซลีน นะครับ ผลิตภัณฑ์จากปฏิกิริยาแบบที่หนึ่งนะครับก็คือ เข้าตำแหน่งไหนก็ได้แหละ ได้แบบนี้นะครับ ส่วนผลิตภัณฑ์จากปฏิกิริยาที่สองนะครับเกิดขึ้นได้สองลักษณะ นะครับลักษณะที่หนึ่งก็คือเข้าตำแหน่งออโต้ กับมีไทล์กรุ๊ปแล้วก็ ผลิตภัณฑ์สุดท้ายเข้าที่นี่ นะครับ แค่นั้นเอง เอาล่ะ นี่คือตัวอย่างของปฏิกิริยา halogenation ของเบนซีน นะครับ จริงๆ อย่างที่ทราบครับ อย่างที่บอกนะครับ ว่าเบนซีนเกิดปฏิกิริยาได้หลากหลายกว่านี้อีกนะครับ แล้วค่อยไปเจอกันในมหาวิทยาลัยนะครับ เอาล่ะสำหรับม.ปลายรู้แค่นี้พอแล้วนะครับ แล้วเจอกันในเจอกันใหม่ในปฏิกิริยาหน้าในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ